สวัสดีนะคะ ดูมะใหม่นะคะ มะใหม่นะคะ ขึ้นช้างยังไม่เป็นเลยนะคะ ดูนะคะ มะใหม่ขึ้นช้างไม่เป็นนะคะ <laughs> จะร่วงจากช้างแล้วนะคะ แม่แม่ จะร่วงจากช้างแล้วนะคะ มะใหม่นะคะ ดูนะคะ ขึ้นช้างไม่เป็นนะคะ <laughs> ขึ้นช้างก็ไม่เป็นนะคะ ดูนะคะ มะใหม่
ตัวใหญ่แล้วเว้ย
เออ ดูนะคะ แม่แม่ แม่นะคะ ดูได้นะคะ หน้าโมแฮร้องนะคะ ลูกชายนะคะ ไม่เคยจับนะคะ ลูกชายไม่เคยจับนะคะ พ่อครวญคนใหม่นะคะ ไม่เคยจับช้างนะคะ พ่อครวญตัวเล็กนะคะ ดูนะคะ พ่อครวญตัวเล็ก วันนี้เราไปปลูกหญ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปปลูกหญ้าให้โมแฮเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 วันนะคะ ดูได้นะคะ แม่แม่ ดูนะคะ ดูนะคะ
แม่กินซาเล้งมา
ดูนะคะ พ่อครวญใหม่นะคะ
แม่ไปขี่ซาเล้งมาเลย
ดูนะคะ
อู้ โอ้ หน่อยมันใหญ่แล้วเว้ย
ดูนะคะ ไปแล้วนะคะ โมแฮกับพ่อครวญใหม่นะคะ พ่อครวญคนใหม่ลูกชายนะคะ ขี่ช้างไปแล้วนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ ฝากแม่ๆ ทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับโมแฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ